2บวก3บวกอะไรที่มีบวกหลัง มีบวกตรงท้ายจำตรงนี้นะ เขาจะคุ้มครองในกรณีรถชนรถเท่านั้นคำว่ารถชนรถ ทีนี้พอมา2บวก3บวกคำว่ารถชนรถ อะไรก็ตามที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังเครื่องยนต์หรือไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นรถแต๊กรถอีแตนรถไถรถไฟฟ้ารถไฟแม้กระทั่งรถไฟ มันเป็นการขับเคลื่อนด้วยกำลังเครื่องยนต์อันนี้ถือว่าเป็นรถทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถไปชนกับรถไฟ ไปชนกับรถแต๊กรถอีแตนรถไฟฟ้ารถอะไรก็ตามแต่เราถือว่าเป็นกรณีรถชนรถ เพราะฉะนั้นประกันคุ้มครอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปชนเสาไฟฟ้า ไปชนต้นไม้ ไปชนอาคารบ้านเรือน ไปชนสิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่รถ ประกันไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีนะ ที่มีบวกข้างหลังนะ ประกันไม่ซ่อมรถเราทุกกรณี แต่ประกันจะต้องคุ้มครองจ่ายค่าเสียหายให้กับทรัพย์สินของบุคคลภายนอกที่เราไปชน อันนี้เราต้องรู้นะ เพราะบางคนไม่รู้นะ เสียกันตาหลุดเลยนะคะ <laughs> ไปชนร้านค้าบ้านเรือนเขาแล้วเขาเรียกร้องเนี่ย ตรงนี้ประกันจ่ายให้เรานะ อย่าเสียเปรียบตรงนี้นะ ประกันจ่ายแทนเราแต่รถเราประกันไม่ซ่อม ข้อดีของการทำประกัน2บวก3บวกคืออะไรรู้ไหมคะอีตัวบวกตรงท้ายเนี่ย เวลาเราชนโครมกันกับคู่กรณี ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ประกันจะซ่อมรถให้กับเราก่อนเสมอ นี่คือข้อดีของการมีบวกตามท้าย เพราะ ประกันจะมาซ่อมรถให้เราก่อน ทีนี้เมื่อมีการชี้แล้วว่าฝ่ายเราเป็นฝ่ายถูก ประกันจะไปเรียกเก็บจากฝั่งคู่กรณีเอาเอง ซึ่งเรียกเก็บได้ไม่ได้เป็นเรื่องของประกัน แต่ถ้าเราทำประกันที่ไม่มีบวกตามท้าย เช่นทำประกันชั้น 3 เวลาชนโครมขึ้นมาแล้วเราเป็นฝ่ายถูกก็ตาม เราต้องไปเรียกเอากับฝั่งคู่กรณีเอง ซึ่งบางทีคู่กรณีมีประกันไม่มีประกัน โอ้ยปวดหัวปวดตับ เราต้องเป็นฝ่ายดำเนินการเอง ถ้าเราทำประกันชั้น 3 แล้วไม่มีบวกตามท้าย โอเคไหม แล้ว2บวกกับ3บวกต่างกันยังไงครูดา ต่างกันที่รถสูญหายไฟไหม้ค่ะ ประกันชั้น3บวกไม่มีสูญหายไฟไหม้ แต่ประกัน2บวกมีสูญหายไฟไหม้ให้ด้วย ว่าคุณสูญหายสูญหายคือเราต้องเข้าใจความหมายของ นี้ด้วยนะ บางคนคนขายประกันเองยังไม่ทราบคำว่าสูญหายคิดว่าต้องหายทั้งคัน ไม่จำเป็นนะ รถสูญหายคือในความหมายของประกันนะ คือคำว่าสูญหาย ตัวอะไรก็ตามที่มันติดมากับตัวรถ เช่นล้อรถที่มันมาจากโรงงานนะตั้งแต่มาโรงงานเลยนะกระจกรถอะไรก็ตามที่มันสูญหาย อันนี้เคลมได้หมด เพราะถือว่ารถยนต์สูญหายไม่จำเป็นต้องหายทั้งคัน ถ้าทำประกัน2บวกหรือชั้น1มันมีคำว่ารถยนต์สูญหายด้วยคุณเคลมได้ คุณไปจอดรถไว้หน้าบ้าน มีคนมาขโมยไอ้กระจกรถคุณ มีคนมาขโมยไปทั้งหมดเลยค่ะล้อสี่ล้อล้อหายอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณไปเคลมประกันประกันบอกว่าโอ๊ยนี่รถไม่ได้หายทั้งคันเคลมไม่ได้อย่าเชื่อ เคลมได้ค่ะรถสูญหายไม่จำเป็นต้องหายทั้งคัน เพราะส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวรถที่มาจากโรงงาน หายก็ถือว่าเคลมในหมวดนี้ได้ โอเคไหม โอเคนะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆให้ทุกคนพอรู้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขยี้ข้างในกรมธรรม์ข้างในให้ดูเลย รับรองอ่านกรมธรรม์เป็นไม่มีใครหลอกคุณได้นะคะเขาคุ้มครองยังไง ติดตามเอาไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณดามาขยายความให้ แต่วันนี้เอาเป็นแบบจำแบบคร่าวๆก่อน2บวก3บวกมันต่างกันยังไง2บวกมีรถสูญหายไฟไหม้3บวกไม่มี3บวกไม่มี แล้วจะเคลมต่อเมื่อนะคะ รถชนรถเท่านั้น2บวก